สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ครับยังไงก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องรองจากช่อง ศักดาชัยนะฟาร์มขอนแก่นนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ ที่ FC เห็นก็จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวหมดนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มีลูกบิ๊กแบร์อยู่3ตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวหมดนะครับ นี่ครับลูกนี่ก็เป็นลูกบิ๊กแบร์นะครับนี่ครับ มีทั้งหมด3ตัวนะครับ นี่ครับ ลูกเยียขาวถามว่าออกเยีย มีมั่งไหมครับ ก็มีนะครับนี่ครับ ออกเยียนะครับนะครับ นี่ครับเยียนะครับ นะครับเยียนะครับเยียมีหลายตัวนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ แล้วก็ผมมี ลูกเยียขาวบวก สายแม่จะเป็นชั้นหลานบิ๊กกัปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ผมมี3ตัวนะครับ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ แบ่งราคา แบ่งเบาๆนะครับนี่ครับ จะเป็นตัวเมียหมดนะครับ3ตัวนะครับนี่ครับ1ตัวนะครับ นั่นอีก2ตัวนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ลูกเยียขาวบวกชั้นหลานบิ๊กกัปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ใครอยากได้ติดสายบิ๊กกัปก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ครับ นี่ครับ ลูกเจ้าเยียขาวก็ประมาณออกพรรษาน่าจะจับเช็คได้หลายตัวนะครับว่า จะเก่งตามพ่อหรือเปล่านะครับ ตามที่ทางต้นเหล่าเขาได้แจ้งมาหรือเปล่านะว่าพ่อไก่จ่ายลูกเก่งนะครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นนะครับ ออกพรรษานี้ก็น่าจะได้เช็คหลายตัวนะครับ ส่วน ลูกไก่ที่ผมว่าจะเปิดเบาๆนะครับ ลูกจะเป็นชั้นหลานบิ๊กกัปพระจันทร์เสี้ยวนะครับนี่ครับแม่เขานะครับ นะครับนี่แม่เขานะครับกำลังอุบไข่อยู่นะครับนี่ครับแม่เขา นี่จะเป็น พ่อเขาจะเป็นบิ๊กแบร์นะครับ บิ๊กแบร์บิ๊กกัปลำยองนะครับ ส่วนสายแม่ก็เป็น บิ๊กกัปมหานครเยียแสนนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นแม่เยียที่ผมนำเข้ามาราคาหลายบาทนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็น แม่เขาจะเป็นบิ๊กกัปนะครับ ส่วนพ่อเขาก็เป็นเจ้าเหลืองตัวเก่านะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ครับใครสนใจตัวไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ หรือใครที่ชื่นชอบสายมหานครก็ทักมาได้นะครับผม นี่ครับ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ